เอ้าโอ้วัสดีครับพี่วัสดีครับวัสดีครับมาทำอะไรงครับเนี่ยอ๋อมาดูพวกผมซ้อมนะครับได้เลยครับพี่วันนี้ผมมาซ้อมดนตรีกับเพื่อนเพื่อนวงวีบินนะครับเดี๋ยวยไงไหนไหนพี่ก็มาแล้วเข้าไปดูเลยดีกว่าว่าพวกผมซ้อมกันยังไงนะครับเชิญครับ ไ้ตอนนี้เดี๋วต้องไปอัดรายการโิงแล้วครับผมเดี๋ยวขอเวลาไปเปลี่ยนเสากเดี๋ยวรีบไปเจอที่รายการเลยัครับโอเคครับขอบคุณครับไป้ววาปถอนงลครับทสวัสดีครับสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการโอซนิงแฟน ทำไมครับเป็นไรครับเป็นไรครับตื่นเต้นตื่นเต้นทำไมครับวันนี้เห็นไหมคะว่ามีเกอี้หลายตัวมากนะคะใช่นะครับวันนี้เราได้ผู้สนับสนุนใหม่จากร้านเฟอร์นิเจอร์หัวเซ็งเฮงนะครับอยู่แถวเยาวราชเอาไว้ไม่รู้ก็เดี๋ยวซ้ำซ้ซ้อนกันที่เราดีใจเนี่ยอือวันนี้ผู้ชายหลายคนในรายการเราโอ้ยยมันผู้ชายหมดเลยครับงอ้แพี่กลับก่อนนะครับสวัสดีครับ ไม่ได้พี่โตแล้วห,ห,หนูอ่กัใครเกิดเขาแบบมาตีดหนูหนูทํางไงอ่ะอ๋อพี่ต้องอยู่แบบแต่ดูหน้า,นาตาหนูหน่าจะชอบเลยแบบแต่มาจีบหนูอะไรอย่างงี้เรา,เาผู้ชายหมดเลยนี่มาก,กันหลายคนใช่ค่ะก็ผู้ชายหลายคนรวมตัวกันก็น่าจะทําสิ่งดีๆเกิดขึ้นน่าจะเป็นวงดนตรีคณะตลกโอ๊ยเราไม่ต้องมีคณะตลกสิเราเป็นค่ายเพลงตรงนี้ะนะครับคือฟันเเชียน่าจะมีวงดนตรีวงใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นวงใหม่ล่าสุดเขาบอกว่าวงเนี้ยแซ่บจริงๆ ทำไมมันขายส้มตำหรือขายอะไรด้วยล่ะลาบเอาขายลาบเลยว้ายอะไรเราซึ่งทางไงวงนี้เนางต้องแต่ลองนำเลยค่ะหนุ่มคนนี้นะคะเป็นหนุ่มฮอตคนหนึ่งใน true fantasy ของเราคิดซีคิดซีคิดซีมีใครมีใครที่เป็นหนุ่มฮอตโยเวนโจไม่ใช่อ๋อไม่ใช่พี่ใช่ไหมไม่ใช่พี่ค่ะพี่ไม่ใช่ฮอตเท่าไหร่เลยพี่ไม่เลยพี่คู่คู่โอ้ยก้อาน้ำตาจะไหลออกมาแล้วพี่ไปอินทานฮอตที่สุดน่าจะเป็นกรีน พี่โคคีคนนี้ฮอตมากไฟินเนสเซ่นนะใช่หัวฟูเลยเหมือนเหมือนแบบฮอตมากตลอดพี่ไปทำบุญเถอะใช่ไหมพไอพี่จะบอกว่าพี่ก็รู้แล้วว่าเป็นใครครแต่พี่ยังไม่อยากบอกเพราะว่าจริงๆแล้วเมื่อก่อนเนี่ยเขาก็จะมาแบบเดี่ยวบ้างคู่บ้างอะไรยังไงบ้างนิดๆหน่อยๆแต่คราวนี้เนี่ยเขามาเป็นแพ็คไงแล้วแล้วบอกว่าวงนี้แซ่บคือคือมันมีแบบเขาบอกว่าเป็นวงที่มีสีสันอะไรที่จัดจ้านรุนแรง มันขนาดนั้นเลยเหรอดีใจอ่ะดีใจที่ได้สัมภาษณ์น,นี้ใช่ผมว่าเดี๋ยวตอนนี้ผมขออนุญาตพักแป๊บนึงนะฮะพักให้น้องมีนดีใจน้อยกว่านี้นิดนึงจะได้เดี๋ยวพอทั้งสี่คนมานั่งสัมภาษณ์ตรงน,นี้เนะี่ยจะได้หมดคืสัมภาษณ์รอบที่นึงนะะฮเดี๋ยวเจอกันค่ะ